ー <laughs> <laughs> 面白いいいい、いいそうじじゃゃななッてはオケん気 <laughs> <laughs> 気をつけ持ちいいすごい。<laughs>

Didn't tell you for a long time. Uh, two years. ไปกินข้าวกันนะครับผมให l let's go แล้วที่รันหมนอっちวารีโซจะนะอะไรโฮเต็ยโอเคร์รู้นะสยามบัรีสอรทสยามเบรีสอร์ทมจัอรแล้วอย่ที่สยามเบรีสอร์ทนะครัผมเกาะช้างเอาไปแล้ว มเดียวหิวข้าวหิวข้าวยิมากไหมหิวหิวมากไหมยิมากไหมมากไหมผมครับนี่ตื่นเร้าจะตื่นโนี่ตื่สวยเลยองไมหนเนกลซู めっちゃいい <laughs> おなかすいたご飯食べるあ,あご飯食べれる、うん、何か食べたいみーちゃんみーちゃんねシーフードだけどハビ何だっけクラブと食べたいでしょクラブ食べよう OK ーークラブも食べるねあとトミヤムくんあトミヤムくん食べたい อโอเคอเดี๋ยวให้มิสกิสั่งอาหารนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างให้ให้มっちゃねอっちゃี気持มัน本当にม่่าโนโรคุโคริมมบียเยร์มป็นปูนิ่มผัดพริกไทยดำนะคผม เนบอทิสเนบอทร้ายมิสกิมไม่เคยกินนะผมแล้วก็มีกุ้งเผาเกลือป่ะกุ้งอบเกลือสักอย่างหนึ่งนะผมอืมแล้วมาลองชิมดูนะครับเอ้าบีไปไหนมิจังแคนูอยากไต้อยากไต้แต่หมูก็อร่อยหมอว่ะหมูกลอืมมิสกิอยากไปเลยแคนูนะผมแคนูอยู่อยู่ไหนก็ไม่รู้ซ้อนแบบเนี้ย ไปสักที่หนึ่งไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองพายกันดูแล้วผมมันจังพวกมองขึ้น่อนเต็มมัยมีไม่เถินนีดเดีวเอเอ้าใช่อ่ะม่ไดเอ้าเห็นไม่ได้เด็กก็ชิดชิดกัน こえこれビュวเェあอたいかあ見たいมีเออมือก็จะเป็นเช่นนี้นะเรียบร้อยตามสเต็ปเอา เรามาก็ง ah. ่วงเลยด้วยก็จะเป็นมิสกิไปหาอาหารมาให้นะครับอ่ะวอตตาบิงฟูดอืมโอ้ยชิ๊สูหาอาหารมาเสร็จแล้วนะครับผม

คอยแก่อเจิจังเลยเเป็นคุณตาน่นมีสิ่งเรียกวุณคตาเะได้เจ้าบุษณีใหไม่นัคติเออก็มูจังที่ต้องการสู้นะให้มูกันมาเลยให้เซ่เนาะมเดอ่าฮสาฮ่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 าฮาฮ มันจะกินข้าวเสร็จนะครับอืมนั่นแหละลูกจัดไปมูจังไม่ไม่ไม่เอไหนไะไหนน่แคร็บมูหาปู กลับไปที่เดิมกันนั่งเกบนั่งเก๋แคร์บจะไหนถ้าจะมีปูแถวนี้เยอะนะเจอโกหงเนี่ยวันเดียวมีสศกกี่จังทามมิซิกิไปพายเรือนี่แล้วก็มีมูจังไปด้วย

แต่กแคบดิเก่อนเนี่ยมันจะวินีสนไอ้มูจังมูจังหมดกันปะเต๋าสิ่งสิ่งสิง่งกันเต็มสิ่งกอดเล้เ็สิตโอเคเรามาถึงแล้วเทาร้อง10นทีอ๋อ20ประมาณ10ถึง20นาทีนะผมจากตรงนู้นเดี๋ยวพายกลับไปกันินข้าว

เฮ้ยขับมเลยมุ่งเฮ้ยัีออออผมจะรอจนกว่าจะถึงนะครับให้บีกนเวทิงันทิวแทนกเทกิงันทิวแทนอะไรบิงเนี่ยโอ้วันนี้ขึ้นไม่แรงนะ ขึ้นไม่แรงเวฟนอต์สตรองอะเอกี่ยวถ้าขึ้นแรงกว่านี้ก็คงพายไม่ได้แล้วครับชดตัวเวฟอะเดี๋ยวนึงกับมุสุกชิคนอ้กล่ตอนนี้เป็นขากลับเนี่ยนรับมีต่นไงอนุทเอนเดียรเปยนคับุ้โกยโจเซนี่้ววกกันเล แครจ่ะน่เีจยวมิจสกิ้ว่าจะชนตรงนู้นนะครับผมเห็นไหมผมมองไม่เห็นเลยว่าจะชนยังไงมีจฉางมาดะมาดารีโวซุนนาโทยเต่มีเห็นย่ขนางเลยอิ่มโซนี้ไปว่คจิอมทุกการ์เต้ฮโอเคครับผมเดี๋ยวให้มิสกิ้่ายต่อไปนะครับไม่ใช่สิถายด้วยกันก่อนไม่จังอรุณ

ฟรีๆอร่อยสูอืมถูกใช่ไหมถูกต่อสกุยดูน่าทานดีนะให้ชื่สิ่เนีอัดนเดี๋ยวเลือกเสร็จแล้วจะบอกนะบ๊ายบายบ๊ายบายจันจันีคิดมาแล้วนะก็จะมีหอยนางลมหอยเชลแล้วก็นี่นะ クレープ coming した。よくない？待って顔そっちのがいいか。じゃあ見てます。すげー。お危な。重い。よいしょ。安いやった。安くないここ。うん。はい食べて。これ try なタイスタイル。大丈夫かなお腹。まあ大丈夫か。Use spoon. Normally use spoon. สู uh. ้ด้วยเดีああ๋ยวสอนแป๊บนึงนะครับขอุญาตแป๊บสอ่าอ่ากะลีกะลีกอ่าตอ่ากเดกกเดอ่าอ่าทีฟุตซออออโเเดโเดฟเตโเดฟุตอ่ะดูจิมเดียวอียตัวนอตซอสกเมา でさ全部ミックス、ね、ああ全部ミックスやって辛そうこれちょっとっ辛くない辛くない,くない甘い甘い甘いのこれうんできた And これベジェティブをちょっとえこれ食べれんのうんどういってでかくないああこれ食べんのあいいよ一個一個じゃんあれわかんない2個あるはい。はいこれ食べんの อ่าเดี๋ยวสุดสิโนอ๋อขอคุณครับโมกุ้งไหมอืมรสชาติก็อร่อยสิอ like ๋อคาวอิข้าวรูปหอยเนี่ยอืมอ๋อเห้รีวิวว่ะอรุริพุริ ปุริปุริเนื้อจะนุ่มๆมากนะผมจยไม่มีกลิ่นดอ่ะ Next to ืครชีเชิแ้วกเาเอดที่ไหนเยนีคืออะไรอ๋อคือคือมีจังสปูช์หอยู่ไม่ใช่กไม่รู้วิธีกินาจอีกหนึ่ะ あこれ、これれのののソースあ、あ、そううこここ食べっっちち全部ななんんでまいいい、いよはくゃしか、にあるのも全部おいしい。<ー>ん เครื่องเคียงอันนี้เป็นหอยเชลผัดกระเทียมใช่ปหอือเอ๊ะ180บาทอืมมื่จเมเจย180บาทเนี่ยผมครับน่าเบลตองไม่กนนะจอยโคนละจอยคน e ะจอยส์คุณอยส์เก่ง คอย <laughs> ได้จูได้จูี่ก็ยนอะเยชิคก็เียเลยเข้าเนาอะโอเคผมเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับก็จบไปแล้วนะผมกับสามวันสองคืนคิมิกดว่าชิคกิกันตะมวยไกล้็มิ้มมมน <laughs> โคครับแล้วดีจะพามิสกิไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวไปรอชมคลิปหน้านะผมอืมนโมโมเชกัตายน่าปีหน้ามานี่อีเนกอวม n กซ t ต i วยา a s t last โอ้ยใหใวกร์วักเตอรักัใเจนี่